สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับครูตุ๊กนะคะในวิชาทัศนศิลป์นะคะวันนี้เราจะมาสร้างสรรค์งานจิตรกรรมนะคะหรือการวาดภาพระบายสีนะคะเป็นงานเพื่อการรณรงค์ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูตุ๊กจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมรณรงค์ต่อต้านการเล่นพนันและการพนันออนไลน์ นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโรนะคะทำอย่างไรที่จะให้ทุกคนดูฟุตบอลได้โดยไม่ต้องพนันนะคะเชิญชวนเด็กๆนะคะร่วมส่งผลงานนะคะ เผยแพร่ในสื่อออนไลน์ด้วยการวาดภาพระบายสีนะคะเรามาดูนะคะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะรายละเอียดของงานนะคะเด็กๆสามารถวาดภาพระบายสีเพื่อสื่อความหมายได้อย่างอิสระตามจินตนาการในหัวข้อเจ็บจากโควิดก็เกินพออย่าเจ็บต่อเพราะพนันนะคะ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่การ์ตูนต่างๆนะคะที่เด็กๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในผลงานของตัวเองได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการที่มีโล่กำบังนะคะจะมีนักกีฬาฟุตบอลนะคะมี คนนะคะหลากหลายอาชีพตรงนี้นะคะมาร่วมพลังกันนะคะเป็นนักกีฬาต่างๆนะคะทั้ง ผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะที่เราจะเน้นของการเล่นกีฬาเพื่อความสนุกนะคะไม่ใช่เล่นเพราะการพนันนะคะ เรามา ดูกันต่อนะคะสำหรับตัวอย่างภาพนะคะที่ที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนเป็นตัวหนังสือนะคะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะคะเด็กๆสามารถนำไปประกอบในชิ้นงานของตัวเองได้นะคะอันนี้เป็นแค่เพียงตัวอย่างนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้จะเป็นหน้าตาของเจ้าเชื้อไวรัสโควิดหรือว่าเชื้อไวรัสโคโรน โคโรนาไวรัสเนี่ยนะคะ หน้าตาเป็นยังไงคะเด็กๆสามารถจินตนาการได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยอยากให้น่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหนนะคะ แต่ว่าสัญลักษณ์ของมันคือจุดเด่นก็คือเป็นตัวกลมๆใช่ไหมคะแล้วก็มีปุ่มปุ่มปุ่มยื่นออกมานะคะตรงนี้เด็กๆสามารถนำไปใช้ประกอบในภาพวาดของตัวเองได้เลยนะคะ ะทีนี้เรามีองค์ประกอบต่างๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเรามาดูพื้นที่สำหรับการทำงานของเรานะคะก็จะเป็นกระดาษขนาด เอ สี่ นั่นแหละนะคะอันนี้ครูตุ๊กนะคะยกร่างตัวอย่างมาให้ถ้าใครจะใช้ กรอบงานของครูตุ๊กแล้วมีตัวหนังสือแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะโดยวาดภาพประกอบเพิ่มเติมให้ เหมาะสมกับหน้ากระดาษและพื้นที่ว่างที่มีอยู่นะคะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะวาดภาพเองทั้งหมดเลยได้ไหมคะได้ครูตุ๊กก็มี กรอบเปล่าๆมาให้นะคะเด็กๆสามารถใช้ความสามารถในการวาดภาพและจินตนาการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองออกมานะคะโดยที่ต้องมีความสมดุลในภาพนะคะมีจุดเด่นด้วยนะคะต้องระบายสีให้เต็มพื้นที่อย่าให้มีพื้นที่สีขาวอยู่เลยนะคะพื้นหลังเนี่ยอาจจะใช้เป็นรูปตึกเป็นรูป อ่าอากาศเป็นรูปก้อนเมฆเป็นรูปเจ้าตัวโควิดลอยอยู่อะไรในอากาศก็แล้วแต่นะคะเด็กๆสามารถสร้างสรรค์ได้เต็มที่ตามจินตนาการเลยนะคะเมื่อเด็กๆทำงานชิ้นนี้แล้วนะคะส่งกลับมาให้ครูตุ๊กนะคะได้ทั้งคะแนนวิชาทัศนศิลป์นะคะแล้วก็ยังจะได้ รวบรวมนะคะส่งไปประชาสัมพันธ์นะคะรณรงค์ในสื่อออนไลน์ด้วยนะคะว่าเราจะทำยังไงดีไม่ให้คนน่ะในสังคมนะคะมาเล่นการพนันออนไลน์และคือพนันอื่นๆก็แล้วแต่นะคะเราจะทำยังไงดีให้เขาหยุดเล่นนะคะหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมให้มีการเล่นที่น้อยลงนะคะครูตุ๊กรอชมผลงานของทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ